ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ I Know You Know รายการที่จะพาทุกคนไปทำความเข้าใจกับโรคซึมเศร้า
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาพูดเรื่องของโซเชียลมีเดียที่ปัจจุบันเนี่ยมีบทบาทอย่างมากโดยเฉพาะในช่วงโควิดนี้นะคะ เรียกได้ว่าเราแทบจะใช้สื่อสารแทนชีวิตจริงไปแล้ว แต่นอกจากข้อดีที่ทำให้เราเนี่ยได้พบปะกันได้ง่ายกว่าเดิมนะคะ ในอีกด้านหนึ่งมันก็ยังส่งผลต่อสุขภาพจิตของเรา จนเสี่ยงต่อการเกิดภาวะซึมเศร้าได้ค่ะ วันนี้นะคะก็เลยจะเลือกมาพูดนะคะ3สาเหตุที่เจอได้บ่อยในโลกออนไลน์ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ คือคนในโซเชียลมีเดียเนี่ยมักจะนำเสนอแต่เรื่องดีๆของตัวเอง อย่างการโพสต์ภาพรถสุดหรู การลงรูปหวานกับคนรัก ที่เราเห็นแล้วเนี่ยก็ยังอดน้อยใจไม่ได้ แล้วก็อดเปรียบเทียบไม่ได้นะคะ ว่าทำไมเราถึงไม่มีชีวิตดีๆแบบเขาบ้าง ซึ่งสิ่งนี้นะคะเราจะเรียกว่าการเปรียบเทียบทางสังคมนั่นเองค่ะ ยิ่งเรารู้สึกด้อยค่าแบบนี้มากเท่าไหร่ ก็ยิ่งมีแนวโน้มที่เราจะกดดันตัวเอง และนำไปสู่ภาวะซึมเศร้าได้มากเท่านั้นค่ะ อย่างที่สองนะคะ คือการที่ในโซเชียลเนี่ยเราจะเป็นใครก็ได้ค่ะซึ่งนั่นทำให้เรากล้าที่จะแสดงความรู้สึกที่มีต่อคนอื่นได้ง่ายขึ้น อาจเป็นทั้งความรู้สึกดีๆ หรือเป็นทั้งการระบายอารมณ์นะคะ อย่างในกรณีที่เราเห็นได้บ่อยๆ อย่างเช่น การสร้าง account ปลอมมาด่าคนที่เกลียด การเม้นฟันคนอื่นทำให้คนนั้นรู้สึกอับอาย การ cyberbullying ต่างๆ รวมไปถึงการเกิดวัฒนธรรม internet trolls นะคะ ที่คอยด่าคนอื่นเข้าไปทั่ว โดยที่ไม่ได้สนใจว่าอีกฝ่ายที่อ่านอยู่เนี่ยจะเป็นใคร หรือรู้สึกยังไง ขอแค่ตัวเองเนี่ยได้สนุกก็พอซึ่งนั่นอาจทำให้อีกฝ่ายที่ได้อ่านเนี่ยรู้สึกวิตกกังวล หรือรู้สึกแปลกแยกออกจากสังคมได้ค่ะ อย่างสุดท้ายนะคะ คือการที่เราเนี่ยเสพติด toxic content แบบที่ไม่รู้ตัวค่ะ หลายครั้งนะคะที่เราเจอดราม่าใน Twitter ที่เราเห็นแล้วยังรู้สึกว่ามันไม่ healthy เอาเสียเลย แต่เราก็ยังเลือกที่จะอ่านมันต่อไป ถึงแม้ว่าเนื้อหาข้างในมันจะเต็มไปด้วยอารมณ์ negative ซึ่งพอเรารับพลังงานด้านลบเข้ามาในชีวิตเรื่อยๆนะคะ เราก็จะโฟกัสแต่เรื่องเหล่านั้น จนกลายเป็นว่าเราเองนี่แหละที่รู้สึกแย่ไปกับมันค่ะทั้ง3ข้อที่พูดมานะคะ อาจจะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้บ่อยในโลกออนไลน์ แต่ก็ไม่อยากให้มองว่าเป็นเรื่องที่ใครๆนะคะ ก็ทนได้ ถ้าเราเริ่มรู้สึกไม่โอเคแล้วก็อยากให้ลองหลีกเลี่ยงออกมาดูนะคะ หรือถ้าเจออะไรที่ไหลผ่านไทม์ไลน์มาแล้วทำให้รู้สึกแย่ก็ค่อยๆกรองมันออกไป หรือก่อนที่จะโพสต์หรือทำอะไรก็ควรคิดดูดีๆ ว่าทำไปแล้วอีกฝ่ายจะรู้สึกยังไง เพราะบางเรื่องอาจจะสนุกสำหรับเรา แต่กับคนอื่นแล้วอาจเป็นยาพิษที่คอยกัดกินจิตใจไปอีกนานก็ได้ค่ะ